เดินดูหลายครั้งนะแต่นึกว่าตัวเองคงไม่มีโอกาสเพราะว่าไม่มีเงินน่ะ แม่ไม่มีเงินก็คิดว่าคงได้ ดีมากเลย
วันนี้มาพร้อมอู่ นะจริงๆก็ไม่ใช่อู่หรอก มันเป็นร้านล้างรถ เรามาดูกันเลยว่าร้านล้าง มันเขียนว่าอะไร คา อะไรเนี่ย car wash ก็เป็นร้านล้างรถนะ car wash car wash ก็ ข้างในก็จะมี แสงมืดไปหน่อยแอร์มีอะไรเนี่ย มีเบาะแล้วก็ทีวีนะ ให้ดูรอรถล้างนะแล้วก็มีโต๊ะกาแฟนะก็ แล้วก็สายยางล้างรถ นี่เดี๋ยวจะเอารถมาเล่นให้ดูนะ นี่อ่ะ อือ อือ นี่นะ แล้วก็ลารถฟื เสร็จ นะ ก็ เอาไปเล่นกับรถเหล็กได้นะ เดี๋ยวมาดูตอนปิดท้ายวิดีโอกันเลย นี่ สมมติเชฟโรเลตโคเวตคันนี้นะ เข้ามาล้างรถนะ เพราะเขาบอกว่า รถคันนี้เนี่ย ได้ ได้เปื้อนดินมาหลังจากการแข่งรถ ขนาดใหญ่ นะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ออกนะ แล้วก็ อันนี้นะใช้เวลานานนิดหนึ่ง เขาว่า รถคันนี้เนี่ยได้เปื้อนหลังจากการแข่งแรลลี่มานะ ก็เลยทำการล้างแต่คิวนี้ใช้เวลานานนิดนึงนะเพราะว่าอาจจะต้องแบบว่า เอิม อาจจะมีเพราะว่าโคลนหรือฝุ่นหรือดินเนี่ยมันเขอะทั้งคันเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กระจกก็เขอะนะแล้วจะขับยังไงล่ะ ทีนี้ก็ได้ออกแล้วก็ไปนั่งเปิดทีวีนั่งจิบกาแฟชิวๆแล้วก็ล้างนะ โอเคลูกค้ารถเสร็จแล้ว ก็ออกไปนะ แล้วก็ คันนี้นะ คันนี้ก็บอกว่า ยางเปื้อนนะยางเปื้อนดิน นะแล้วก็ล้างตรงซอกล้อนะ เสร็จแล้ว ต่อไปก็คันนี้ละ คันสุดท้าย ก็ว่าสนิมเขลอะ สนิมเขลอะรถ สนิมเขลอะรถนะ ก็เลยทำการล้าง อันนี้ไม่ใช่ค่ะสนิมมันเป็นฝุ่นไม่ใช่ คิวเนี้ยจะต้องใช้นานนิดนึงนะ แล้วก็เปิดประตูลงไปแล้วก็ไปนั่งดูทีวีนั่งจิบกาแฟ
น่าจะเจ็ดหมื่น
ก็ล้างรถเสร็จแล้วเอามาเอารถได้เลย นี่แหละคือทั้งหมดของอู่ในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่สำหรับ สำหรับวิดีโอ เอิ่มการแข่งรถ ศุกร์หน้า